ทั้งชุดใช้งบประมาณเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ สวัสดีครับ ผม WillyMirage ครับ วันนี้เรามาอัปเกรดเสียงใสบนรถ MAZDA CX-8 คันนี้ครับ กับ AUDISON สอง OHM Limited ครับ สุดยอดลำโพงเสียงใสแบรนด์ดังจากอิตาลีครับ คันนี้จัดถึง สอง ชุดครับคู่หน้าและคู่หลังครับ เสียงกลางเป็นเทคโนโลยีแบบ V-Cone ครับ การกระจายเสียงกว้างครับ tweeter ขนาด ยี่สิบหก มิลแบบ silk dome ครับ เสียงใสกริบเลยครับ พร้อมกับทำการ damp ที่ประตูด้วย damper คริโกจากรัสเซียครับ damp ถึง แปด แผ่นครับ ประตู สอง ชั้นครับ ชั้นในและชั้นนอกครับ ทั้งชุดใช้งบประมาณเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ
Why you're strong enough to let love, let it set you free.
ลูกค้าท่านไหนสนใจครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ที่ผม WillyMirage ครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า ถนนศรีนครินทร์ครับ ทีมงานของเรายินดีให้บริการครับ